สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ มาค่ะ เมนูวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูแกงกะทิมะเขือใส่ไก่นะคะ มะเขือก็แช่ตู้เย็นไว้หลายวัน ก็ค่อนข้างจะออกดำๆนิดนึง ก็จะมีมะเขือพวงปนมาด้วยนะคะ วันนี้พริกแกงเผ็ด กระเพรา ไก่สับอยู่นะคะ เดี๋ยวค่อยนำไปผัดกับพริกแกงนะคะ นี่เลยจ้า ใส่หัวกะทิลงไป แล้วก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปเลยจ้า แกงกะทิไก่ใส่มะเขือนี่นะคะ ก็เป็นเมนูบ้านๆอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่สมพรก็ทำกินอยู่เป็นประจำนะคะ แกงเผ็ดบ้างนำมาผัดบ้างนะคะสำหรับมะเขือ แกงเขียวหวานกินกับขนมจีนก็อร่อยนะคะ อันนี้ก็กินกับขนมจีนได้นะคะ ใส่กะทิเหมือนกันเลย เราก็เคี่ยวเครื่องแกงเผ็ดกับกะทิให้หอมนะคะ นี่เราก็จะเคี่ยวให้ได้ประมาณนี้นะคะ เคี่ยวเครื่องแกงหอมแล้วนะคะ เราก็ใส่ไก่ลงไปเลยจ้า นี่นะคะ ไก่ก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ ใส่ลงไป ผัดไก่กับเครื่องแกงให้สุก ให้ไก่สุกก่อนนะคะ นี่แกงกะทินะคะ ก็ไม่ค่อยได้แกงนะคะ วันนี้อยากกินแกงกะทิก็เลย มะเขือเปราะมี มะเขือพวงมี มะเขือเปราะก็ว่าจะแกงเขียวหวานก็ไม่ได้แกงก็แช่เย็นไว้หลายวัน มันก็จะออกดำๆนิดนึงนะคะสำหรับมะเขือเปราะถ้าเราแช่เย็นไว้หลายวันไม่ได้นำมาแกง ก็จะค่อนข้างดำๆนะคะสำหรับไส้ใน ใส่น้ำปลาลงไปเลยจ้า ก็ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะสำหรับน้ำปลา เราก็ผัดไก่ให้สุกก่อนแล้วเราค่อยใส่มะเขือนะคะ นี่จ้า เครื่องแกงหอมมากๆเลย ผัดกับกะทินะคะ นี่ไก่เริ่มที่จะสุกแล้วนะคะนี่นะคะ ไก่เริ่มสุกเราก็จะใส่มะเขือลงไปเลย มะเขือจะสุกง่ายนะคะ ไก่ก็จะสุกยากนิดนึง เราก็ผัดไก่ให้สุกก่อน นี่นะคะ เราก็เทมะเขือใส่ลงไปเลยจ้า ทั้งมะเขือเปราะแล้วก็มะเขือพวงนะคะ ใส่พร้อมกันเลยค่ะ โอ้ย กลิ่นหอมมากเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเติมกะทิ ลงไปนะคะ เครื่องแกงข้นมากเลยวันนี้ กะทิวันนี้ก็เป็นกะทิขวดนะคะ เติมกะทิลงไปเลยจ้า วันนี้สมพรใช้แค่ครึ่งขวด นะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้กะทิมันเกิน แล้วก็มีน้ำขลุกขลิกนะคะ เวลาแกง นี่นะคะ เราก็ใส่น้ำประมาณนี้ ใคร ใส่น้ำชอบน้ำเยอะก็เพิ่มน้ำได้นะคะ นี่นะคะ เราก็ทิ้งไว้เปิดไฟกลางนะคะ รอให้มะเขือสุก เติมน้ำลงไปนะคะ แกงไก่ กะทิมะเขือ นี่นะคะ น่ากินมากเลย นี่นะคะ เราก็ทิ้งไว้ให้เดือดนะคะ เมนูนี้ก็กินกับข้าวก็ได้นะคะ หรือจะกินกับขนมจีนก็อร่อยนะคะ เพราะใส่กะทินะคะ กลิ่นหอมอบอวลเลยจ้า นี่นะคะ ก็เริ่มที่จะเดือดแล้วนะคะ มีทั้งมะเขือพวงแล้วก็มะเขือเปราะ นี่สมพรว่าต้องวิ่งไปซื้อขนมจีนร้านค้าใกล้บ้านแล้วนะคะ กินแกงอันนี้ก็อร่อยนะคะ วันนี้มีข้าวสวยร้อนๆ กินกับแกงเผ็ด อร่อยมากๆเลย เติมเครื่องปรุงรสนะคะ ใครที่ไม่ชอบใส่ก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก็ปรุงรสตามที่เราชอบเลยจ้า มะเขือก็เริ่มที่จะสุกแล้วนะคะ เราก็ชิมรสเลย ได้ที่แล้วจ้า เติมน้ำปลาอีกนิดนะคะ ขาดเค็มไปหน่อยหนึ่ง นี่ เราก็จะ ใช้ประมาณนี้นะคะ เราจะไม่ใช้แบบมะเขือเละนะคะ มะเขือแบบ ไม่ต้องสุกเกินนะคะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ อันนี้ใครจะใส่ใบโหระพาก็ใส่ได้นะคะ วันนี้สมพรใช้ใบกระเพรา เสร็จแล้วจ้า แกงกะทิมะเขือใส่ไก่ นี่จ้า น่ากินมากๆเลยจ้า ตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟ นี่นะคะ เสร็จแล้วสีสันน่ากินไหมคะ เมนูนี้อร่อยมากๆเลย ใครชอบกินก็ลองนำไปทำทานดูนะคะ วันนี้สมพรก็นำมาฝากเพื่อนๆจ้า ใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในเมนูต่อไปนะคะ สมพรก็จะมีเมนูน่ากินน่ากิน เมนูพื้นบ้านมาฝากเพื่อนๆกันอีกเช่นเคย ไปค่ะ ไปทานข้าวกัน อร่อยๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่า สมพรอาจจะตอบเม้นช้าไปนิดนึงนะคะ ยุ่งๆเกี่ยวกับหลานนะคะ ว่างๆสมพรก็จะเข้ามาตอบเม้นเพื่อนๆนะคะ พบกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ